เขาเป็นเฮ้ย เฮ้ยคนดังหรือเปล่า พี่จัสมินหรือเปล่าดูดิทุกคนเนี่ยปักเลยมีไหมเฮ้ย เชดพี่จัสมินปักธงหมดทุกคนโคตรตึง <laughs> เป็นบุญมากที่เราได้เจอพี่เขาเนี่ยหากทุกคนกำลังมองหาเว็บสุ่มเพชรที่ไว้ใจได้ต้องเว็บนี้เลยนะครับผมสปินแซบนั่นเองขั้นตอนแรกนะฮะเราต้องล็อกอินเข้าสู่ระบบผ่าน Facebook กันก่อนเลยนะครับแล้วก่อนจะสุ่มเนี่ยเราต้องไปเติมเงินกันก่อนนะครับส่วนช่องทางเติมเงินก็มีตามนี้เลยพี่ไข่ตุ๋นจะเลือกทาง True Money Wallet กันละกันเพราะว่ามันง่ายที่สุดแล้วนะฮะให้เราทำการโอนเงินไปที่เบอร์ Wallet เบอร์นี้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครเติมไม่เป็นก็กดตรงที่สีแดงตรงนี้ได้เลยนะแล้วตอนนี้พี่ไข่ตุ๋นก็เติมเงินเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยสองร้อย Wallet ด้วยกันพี่ไข่ตุ๋นจะเลือกสุ่มอันนี้สล็อตคูณสามนั่นเองให้เราทำการกรอก ยู ไอ ดี ให้ถูกต้องด้วยนะครับแล้วก็กดยืนยันจากนั้นก็จะมาที่หน้านี้ต้องบอกเลยว่าเล่นได้ทั้งคอมแล้วก็มือถือนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวพี่ไข่ตุ๋นจะเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าใช้ครั้งละสิบ Wallet เท่านั้น โอเคสามร้อยเก้าเพชรออกแล้วนะฮะไปกันต่อครับผม หนึ่งพันแปดร้อย เพชรก็มาว่ะทุกคนเฮ้ยครั้งนี้ขอเยอะๆได้ปะเนี่ย เอ้ยทุกคนพี่ไข่ตุ๋นได้ สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรโคตรเยอะเลยนะครับผมเพชรเนี่ยก็จะเด้งเข้าตัวของเราอัตโนมัติเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ไข่ตุ๋นพาไปดูตอนนี้รหัสของพี่ไข่ตุ๋นก็มีเพชรอยู่ เจ็ดพันห้าร้อยสิบห้า เพชรแล้วนะครับผมพี่ไข่ตุ๋นจะทิ้งลิงก์ของเว็บเอาไว้ด้านล่างอย่าลืมมาเล่นกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Free Fire ทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้พี่ไข่ตุ๋นจะแกล้งปลอมตัวเป็นสาวสวย rank Grand สายเติมนะครับแล้วก็ไป act ใส่แฟนชาวบ้านกันดีกว่าเราจะมาดู reaction ของน้องๆเขากันดีกว่านะครับว่าเขาจะมีความรู้สึกยังไงนะทุกคนแล้วพี่ไข่ตุ๋นก็ได้ทำการไปเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วนี่เป็น พี พี แซด Pfizer นะครับผมชื่อนี้รับรองว่าไม่มีใครรู้จักพี่ไข่ตุ๋นอย่างแน่นอนเอออ่ะถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม let's go ฮะ โอเคเข้ามากันแล้วนี่ฮะเดี๋ยวเราต้องตามหาคู่รักที่เขาแบบรักกันมากๆในโซนฟรีสไตล์เนี่ยผมแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าเราจะยังไม่เจอคู่รักเลยน่าจะมากับเพื่อนซะมากกว่านะฮะเอ้ยแล้วมีหนุ่มมาย่อให้เราด้วย
Okay.
อะไรนายนายคิดว่าเราเป็นผู้หญิงอย่างนั้นเหรอ <laughs> พี่บอกเลยว่าเองคิดผิดเว้ยน้องชายเฮ้ยตรงนั้นมีคนกำลังจีบกันหรือเปล่า ยังไม่เจอเลยเหรอทุกคนดูดิ ส่วนใหญ่นี่จะแบบมีหนุ่มโสดสาวโสดซะมากกว่านะครับผมตรงนี้เอาอันนี้สาวจีบกัน <laughs> เออ ไม่มีเลยเอ้ยตรงนู้นมีคนปักธงด้วยเฮ้ย ก็เกินก็เกินเดี๋ยว วิ่งมาหาเราด้วยดูดิเฮ้ยเมื่อกี้น้องผู้ชายคนนี้เขาปักธงนะผม เฮ้ยโอ้โหรัวๆรัวๆ ก็เกินก็เกินนะบางทีเดี๋ยวนะพี่พิมพ์แป๊บหนึ่ง ขอถ่ายรูปหน่อย อ่ะเขาจะยอมถ่ายกับเราไหมเนี่ย โหดูดิ โหเวอร์จัด <laughs> เชดเอ้า หายไปแล้ว เดี๋ยว น้องมาปักใส่หน้าพี่แล้วน้องก็ออกเงี้ยหรอ เรายังไม่ได้ขอถ่ายรูปเลยนะเว้ยโถเอ้ย <laughs> มาถึงห้องแรกพี่ก็เจอเลยอ่ะทุกคนโหเกินไปก็ตึงโพดบางทีอ่ะ แต่ว่าไอ้หนุ่มคนนี้ยังย่อให้เราอยู่นะ ไปกันหมดแล้วโถเอ้ยพี่เสียใจ ไปเดี๋ยวเราไปตามหาคู่รักห้องอื่นกันต่อดีกว่าทุกคน โอเคหวังว่าในห้องนี้เราจะเจอคู่รักนะครับผม ไปกันเลยเฮ้ยคนเยอะแล้วนะเนี่ย ดูสิหนุ่มๆสาวๆสายเติมทั้งนั้นเลยนะฮะ แต่ว่ายังไม่เจอคนใส่ชุดคู่เลยแฮะ ตรงไหนเอ่ยตรงไหนดีเอ่ย ไม่มีหรอ ไม่มีไม่ได้นะเว้ยเดี๋ยวภารกิจของเราไม่สำเร็จ เราจะต้องมาป่วนคู่รักหึ ว่าไงพ่อหนุ่มใส่สูท <laughs> ดีครับอันแน่จะมาจีบเราอะดิคือจริงๆแล้วพี่เป็นผู้ชายนะไอ้น้องพี่ไม่ใช่ผู้หญิงเว้ย <laughs> เห็นสาวๆสวยๆหน่อยไม่ได้เลยนะอ่ะ ดีงับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตรงนู้นมีคนใส่ชุดกล้ามทองแล้วก็เต้นกับสาวด้วย เขาเป็นเฮ้ย เฮ้ยคนดังหรือเปล่า พี่จัสมินหรือเปล่าดูดิทุกคนเนี่ย ซี จี จี Someday ซะด้วยแฮะเฮ้ยก็เกิน พี่ว่าต้องใช่แน่ๆทุกคนเขาคือพี่จัสมินตัวจริงนะฮะให้หัวใจไปเลย เออดูดิ เราเจอคนดังว่ะเฮ้ยพี่ไข่ตุ๋นไม่คิดว่าจะได้เจอพี่จัสมินนะเนี่ย แอคก่อนเราต้องแอคท่าแชมป์ใส่พี่จัสก่อน <laughs> มียะเปล่าพี่ พี่มีแบบผมเปล่าหนึ่งคนสองรหัสหึหมายความว่าไงฮะ เขามาคนเดียว ต้องใช่แน่ๆเขามาคนเดียวแน่ๆ เดี๋ยวก่อนพี่จัดอ่า นี่คืออาการดีใจเมื่อเราเจอคนดังใช่ไหมครับเนี่ยเอ้ยว่าแต่พี่จัสมินเขามีท่าปักธงหรือเปล่าทุกคน พี่ไข่ตุ๋นว่าพี่จัดเขาน่าจะมีท่าปักธงอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวเราลองขอให้พี่เขาปัก ปักเลยมีไหมเฮ้ย เชดพี่จัสมินปักธงหมดทุกคนโคตรตึง <laughs> เป็นบุญมากที่เราได้เจอพี่เขาเนี่ยเดี๋ยวเราปักสวนพี่จัดเลยไหม ปักสวนเลย เออ <laughs> ผมก็มีเหมือนกันนี่ พี่จัดมินงงเลยนะฮะอะไรครับเนี่ยอยู่ดีๆมาปักสวนเฉย เฮ้ยเดี๋ยวดูกัน ต้องใช่พี่ว่าต้องใช่ตัวจริงเว้ยเออ เป็นไงธงสองอันเลยอ่ะเออโคตรโหดนะฮะไม่คิดว่าจะเจอจริงๆเลยนะเนี่ย น้องๆใครเคยเจอพี่จัดมินปักธงในโซนบ้างพิมพ์บอกพี่ไข่ตุ๋นหน่อยพี่ไข่ตุ๋นอยากรู้มากๆเลยเนี่ย สุดโพด อ่าโอเค ขอบคุณพี่จัดมินมากๆเลยนะครับผมที่แบบอุตส่าห์มาปักธงให้เราเนี่ยครับดูดิมีน้องๆ เอฟ ซี มุงเต็มเลยนะโหอิจฉาทุกคนพี่ไข่ตุ๋นอิจฉา <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปตามหาคู่รักกันต่อดีกว่านะครับผมโอ้โหเจอปักธงสองห้องแล้วนะวันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆเลยไม่คิดว่าเราจะได้เจออะไรแบบนี้ด้วยนะฮะ เอาเลยครับเดี๋ยวเรามาทำภารกิจของเรากันต่อเลยดีกว่านะฮะเราต้องตามหาคู่รักแต่ว่าห้องนี้ ไม่เห็นมีคู่รักเลยมีแต่ผู้ชายเต็มห้องเลยนะครับเนี่ย เอ้ยมีผู้หญิงอยู่ประมาณสามคนแฮะ เดี๋ยวนะ แล้วก็มีหนุ่มกำลังเดินตามเราหนึ่งคน เขาเดินตามเราทำไมเนี่ย ว่าไงไอ้หนุ่ม เอ้ยยิ้มให้เราเฉยว่ะ <laughs> สงสัยคิดว่าเราเป็นผู้หญิงแน่ๆเลยเนี่ย ตามพี่มาทำไมเนี่ยพี่มาตามหาคู่รักนะเนี่ย พี่ไข่ตุ๋นเฮ้ย น้องเขารู้เหรอ เฮ้ยเขาจำเราได้เฉยเลยว่าเราคือพี่ไข่ตุ๋นเดี๋ยวนะโปปะเนี่ย รู้ได้ไง เฮ้ยก็เกินไปอ่ะเราอุตส่าห์ปลอมตัวมาเนียนแล้วอ่ะ อ๋อน้องเขามีเราอยู่ในรายชื่อเพื่อนด้วยทุกคนน่าจะเป็นน้อง เอฟ ซี ที่เคยแอดเราไว้ปลอมตัวมาเหมือนกันเอ้า บังเอิญอีกแล้วเจอน้อง เอฟ ซี รู้จักเราเฉยเลยนะฮะบ้าบอ <laughs> บ้าบอจริงๆเชียวอะไรครับเนี่ยนึกว่าจะได้เจอคู่รักแต่เราดันเจอคนรู้จัก น้องบอกให้เราปักธงนะฮะ ไอ้นี่มันรู้เว้ยมันรู้ว่าเรามีท่าปักธงเออปักไปทีเฮ้ย เชดมีเหมือนกันเหรอเนี่ยโอ้โห <laughs> จะบ้าตายอะไรครับเนี่ยเจอปักธงสามห้องเลยนะทุกคนวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับเกม Free Fire ครับเนี่ยบ้าบอจริงเชียว <laughs> เอ้ยน้องเขาอยู่ในรายชื่อเพื่อนเราใช่ไหมเดี๋ยวเราไปชวนน้องเข้ามาแอคด้วยดีกว่าเออ ทุกคนดูนี่ดิพี่เห็นแล้วแบบพี่อิจฉาเหลือเกิน เอางี้ดีกว่า เอ้ยน้อง น้อง น้องขยับไปหน่อยดิขยับไปก่อนเออตรงนั้นแหละเออ น้องสาว เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันดีกว่า เอาเอาท่าหัวใจนะโอเคไหม น้องอยู่ตรงนั้นนะทุกคน <laughs> มาถ้าพร้อมแล้วมาเดี๋ยวเรากดพร้อมกันเลยหนึ่งสองสาม เออให้หัวใจ นี่เป็นไง ดูดูเขามอง มองด้วยสายตาอำมหิต <laughs> อีกรอบอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งมา หนึ่งสองสาม ท่าหัวใจ เออ สุดยอดเลยอะ มองอะไร <laughs> ตอนนี้แบบสายตากำลังแบบลุกวาวอยู่นะฮะ ต่อยเฉย <laughs> เป็นอะไรพี่ถามจริงน้องเป็นอะไร <laughs> เดินไปต่อยแฟนเฉย อาการตอนนี้คือไม่ไหวแล้วนะฮะตอนนี้ ต่อยใหญ่เลยดูดิ เฮ้ยพี่ไม่เกี่ยวนะพี่แค่มาขอถ่ายรูปเฉยๆนะเว้ย เอามีการสวนคืนด้วย <laughs> โทษพี่ไม่ได้นะเว้ยอย่างเงี้ยโถเอ้ยอะไรครับเนี่ย เฮ้ยไอ้น้อง น้อง น้องเห็นผู้หญิงเสื้อชมพูคนนี้หรือเปล่าเนี่ยคนที่ยืนอยู่ตรงผู้ชายสองคนอะเห็นไหม เอ้าเขาออกไปแล้วอะ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหาน้องผู้หญิงคนนี้ก็ได้เนี่ยเสื้อชมพูคนนี้เนี่ย คนเนี้ย น้องเดินไปแล้วก็ให้หัวใจเขาหน่อยดิ โอเคไหม เอาดูทำหน้า <laughs> ทำหน้าเหวอเฉย เดินไปแล้วก็ให้หัวใจเขาแค่นี้ ไม่ยาก ลังเลเฉย <laughs> กลัวแฟนว่าแน่ๆเลยเนี่ย ดูดิ พบคนเลิกลักหนึ่งอัตรานะฮะ โอ้ นี่นี่คนนี้ก็ได้ คนนี้ก็ได้นี่ เสื้อแดงอ่ะ อ่ะ ลองดู ลองดู ให้หัวใจน้องเขาหน่อยเร็ว ไม่กล้าเว้ยดูดิ <laughs> เลิกลักเฉย อะไรครับเนี่ย ไหวปะเนี่ย โอ้โห น้องผู้หญิงโกรธ พี่แค่หยอกเฉยๆ หัวขาด อืม พี่ขอแค่นี้ไม่ได้เหรอฮึ <laughs> โถเอ้ย เอางี้ เอางี้ เห็นผู้ชายกล้ามทองคนนั้นปะ น้องเดินไปแล้วก็ให้หัวใจน้องผู้ชายกล้ามทองคนนั้นก็ได้อะ ถ้าไม่อยากให้หัวใจผู้หญิงอะ เอาวิ่งไปเฉย โอ้ทีงี้ไม่ลังเลเลยนะ ให้หัวใจเลยอะ เออ เอา เอา เชดปักธงเฉยว่ะ <laughs> เอาดีๆ ปักให้แบบ น้องต้องปักให้ธงมันอยู่ตรงพื้นดิ ไม่ใช่แบบปักแล้วปักหยุดอะไรอย่างเงี้ย พี่เขาสั่ง <laughs> เดี๋ยว โบยให้พี่เฉยอะไรครับเนี่ย น้องปักให้มันเห็นธงดิ อะ เดี๋ยวพี่ไม่แกล้งเลย พี่หยุดแกล้งเลยอะ เออ โอเค ต้องอย่างนั้น จบเรื่อง ที่อย่างนี้กล้าโดเอ้ย <laughs> โอเค พี่ไข่ตุ๋นไปดีกว่า ก่อนที่จะทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกนะครับผม สวัสดีครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ อยากให้พี่ไข่ตุ๋นทำอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนะครับผม บ๊ายบายฮะทุกคน
Baby shorty where are you want to go You in my mind yes sir you need to know I'm so lonely เวลาที่ไม่ได้เจอ เธอเคยอยู่ข้างฉันเธอฝันของฉันไหม girl มันโคตรจะดีเธอมาอยู่ตรงนี้ ต่อจากนี้มัน